ดีจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่ง บ่ถ้าบ่หยุดก็บ่ได้ เข้าป่าเนาะพี่น้องจ๋าสวัสดีทุกคนวันนี้พา ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดค่ำพอฝนเซาตก ก็อยากขออนุญาตสามี เข้าป่า ไปจอบไปเบิ่งเห็ดหูหนูพี่น้อง ว่า เห็ดหูหนูสิมีบ่ถ้าฝนตกฉ่ำๆแบบนี้เห็ดหูหนูสิบานพี่น้องจ๋า ว่าสิไปเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ถ้าโชคดี อาจสิมีเนาะพี่น้องว้าวเจอแล้วพี่น้อง นี่ ถ้าฝนตกฉ่ำๆ เห็ดหูหนูเขาจะขึ้น เจอแล้วเจอแล้ว ว้าวหลายอย่างหลายเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งจุดใหญ่ๆกัน ตอนนี้เห็นหลาย เห็นจุดน้อยๆแล้วพี่น้อง ถือว่าโชคดีอยู่จ้ะ เฮ็ดงานทั้งอาทิตย์และอาทิตย์ที่แล้วมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นมื้อหยุดก็เลยสิ แล้วฝนก็เพิ่งหยุดแฉะอยู่เลยพี่น้องถนนยังแฉะอยู่เลย ก็เลยขอสามีว่าเธอฝนบ่ตกฉันขออนุญาตเข้าป่าจักหน่อยเด้อ ถนนยังแฉะ เปียกอยู่เลย แต่ก็บ่หนาวปานใดพี่น้องจ๋ากำลังแบบว่าอากาศแบบบริสุทธิ์เลยจ้ะ อากาศสดชื่นกำลังสดชื่นใส่เสื้อผ้าหนาๆแบบนี้ใส่หมวกแบบนี้บ่ถือว่าหนาวปานใดพี่น้อง ถือว่าแบบถ้าย่างออกกำลังกายก็กำลังดีจ้ะอู้มื้อนี้คือคุยคุยหลาย เห็นเห็ดหูหนูน้อยหนึ่งก็เลยดีใจพี่น้องจ้ะไปเบิ่งจุดใหญ่เบิ่ง ไปเบิ่งหม่องอีกหม่องหนึ่งกันนะพี่น้องว่ามันสิมีบ่จ้ะ ไปนำกันเลยจ้าอ้าว จริงๆด้วยพี่น้อง นี่ บอกแล้วไม่เคยพลาดถ้าฝนตก ช่ำๆแบบนี้พี่น้องดูดิ ดูเห็ดหูหนูเราสวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้ ดูดิ สวยมาก นี่ ทั้งต้นเลยกำลังบานงามเลยพี่น้องดูสิ ดูดิพี่น้อง กำลังสวยเลยอ่ะ ขนาดนี้เลยจ้ะ นี่ สาวโคราชคิดไว้บ่ผิด นี่จ้า ถ้าฝนตกช่ำๆเห็ดหูหนูก็จะขึ้นอย่างงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เย้วันนี้เราโชคดีเลย นี่ ขึ้นเต็มเลยอ่ะ นี่จ้ะ อืม ดูสิสวยมากเลยพี่น้องจ๋า อืมดู เขาจะฉ่ำแบบเนี้ยเนี่ย บานเต็มที่เลย สวย สีก็งามจ้ะพี่น้องโอ้ ดอกใหญ่คักจ้ะ ขาวสะอาด นี่ ไม่เคยพลาด ดีนะสบจังหวะฝนหยุดนะพี่น้องจ๋าโอ้โห งามจริงๆเลย นี่ ถ้าเขาเกิดจาก ต้นไม้นี่พี่น้องจ๋า เขาสิสีสวย สีบ่ดำนะจ๊ะ เนี่ย โอ้ดูดิขาวสะอาด งามมาก ปีนี้ได้กินเห็ดหูหนูแล้วจ้า อืม ฝนตก เดี๋ยวเดือนหน้า มันก็สิแล้งนะพี่น้อง เดือนหน้าอากาศสิ แบบ เดือนหน้านี่ดอกไม้กำลังสิบานขึ้น อากาศก็สิอุ่น ขึ้นมาอีก วันนี้ถือว่าเป็นอากาศที่แบบสดใสมากเลยพี่น้องจ๋า เพราะว่าวันหนาวแห้งจ้ะ ถึง ฝนตกเบิดคืนนะพี่น้อง นี่ โอ้ ขาวบริสุทธิ์ เอี่ยมสะอาดมากเลย จ้ะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมัน คิดว่า มันบานงามอุดหลวง บานกำลังดีเลย ขอนเดียวก็พอกินแล้วพี่น้องจ๋า ขึ้นจากธรรมชาติ อากาศก็จะ เงียบๆครึมๆหน่อยพี่น้องแต่ บ่อยู่ไกลบ้านพี่น้องจ๋านี่อยู่ใกล้ๆบ้านเอง ย่างมาแป๊บเดียวจ้ะ ย่างมาประมาณสิบนาทีพี่น้อง สามีเลยอนุญาตให้มา เพราะบ่ไกลบ้านจ้ะ ของ ปีที่แล้วก็เบิดแล้ว นี่ของปีใหม่ เก็บใหม่นี่ เห็ดหูหนู ขึ้นจากธรรมชาติ ป่าก็บ่รกนำพี่น้องจ้ะสามารถย่างมาได้แบบสบายสบายเลยจ้ะนี่ นี่ดูที่ป่า ป่าโล่งมาก นี่ มีดอกน้อยๆอีกไว้จะเก็บอีกรอบหลังก็ได้พี่น้องจ้ะ โอ้นี่นี่ก็มีอีก นี่ อยู่ใต้ นี่ ขึ้นเต็มเลย จ้ะ เด้อ สวยมาก หุ่นข้างบนงามงาม เดี๋ยวค่อยปีนพี่น้องเพราะว่า กิ่งไม้ช่วงนี้สิพลอยมากเลยจ้ะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะจ้า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ขอว่าให้เป็นกำลังใจสาวโคราช Madame บ้านนอกด้วยจ้า